เทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลาย พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์เป็นอย่างไรเล่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รากก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่นก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือกก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอกก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผลก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รสก็มี อาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่นก็มี ภิกขุทั้งหลาย พวกนี้เราเรียกว่า พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ เหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์มีอายุยืน มีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ เหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ นัยยะที่สอง ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่ราก มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา ซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก เขาจึงให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย เครื่องตามประทีป ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีป ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีป ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือกมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก เขาจึงให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย เครื่องตามประทีป ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา ซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ เขาจึงให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย เครื่องตามประทีป ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา ซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ เขาจึงให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย เครื่องตามประทีป ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอกมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีป ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีป ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รสมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีป ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีป ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น เทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหกแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหกเป็นอย่างไรเล่า พวกเทวดาที่เป็นสีตะวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับความหนาว พวกเทวดาที่เป็นอุณหวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับความร้อน พวกเทวดาที่เป็นอัพภวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับหมอก พวกเทวดาที่เป็นวาตะวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับลม พวกเทวดาที่เป็นวัสสวลาหกก็มี คือเกี่ยวเนื่องกับฝน ภิกขุทั้งหลายพวกนี้เราเรียกว่า พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก เหตุให้เข้าถึงความเป็นสหาย ของเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหกมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก เขาจึงให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย เครื่องตามประทีป ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วลาหก เทวดาเหล่ามนาปกายิกา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส วันนี้ข้าพระองค์ไปยังวิหารที่พักกลางวัน หลีกเร้นอยู่ ครั้งนั้นแล เทวดาเหล่ามนาปกายิกามากมาย เข้ามาหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่ อภิวาทแล้ว ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วกล่าวกับข้าพระองค์ว่า ข้าแต่ท่านพระอนุรุทธะผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นเทวดาชื่อว่ามนาปกายิกา มีอิสระและอำนาจในฐานะสามประการคือ ข้าพเจ้าทั้งหลายหวังวันนะเช่นใดก็ได้วันนะเช่นนั้นโดยพลัน หวังเสียงเช่นใดก็ได้เสียงเช่นนั้นโดยพลัน หวังความสุขเช่นใดก็ได้ความสุขเช่นนั้นโดยพลัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มาตุคามประกอบด้วยธรรมเท่าไร เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่ามนาปกายิกา อนุรุทธะ มาตุคามประกอบด้วยธรรม8ประการ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่ามนาปกายิกา ธรรม8ประการเป็นอย่างไรเล่า อนุรุทธะ มาตุคามในโลกนี้ที่มารดาบิดาผู้มุ่งประโยชน์แสวงหาความเกื้อกูลอนุเคราะห์ เอื้อเอ็นดูยอมยกให้แก่ชายใดผู้เป็นสามี สำหรับชายนั้นเธอต้องตื่นก่อนนอนภายหลังคอยฟังรับใช้ประพฤติให้ถูกใจกล่าวถ้อยคำเป็นที่รัก ชนเหล่าใดเป็นที่เคารพของสามีคือมารดาบิดาหรือสมณพราหมณ์เธอสักการะเคารพนับถือบูชาชนเหล่านั้น และต้อนรับท่านเหล่านั้นผู้มาถึงแล้วด้วยอาสนะและน้ำการงานใดเป็นงานในบ้านของสามี เธอเป็นคนขยันไม่เกียจคร้านในการงานนั้น ประกอบด้วยปัญญาอันเป็นอุบายในการงานนั้นสามารถจัดทำได้ ชนเหล่าใดเป็นคนภายในบ้านของสามีคือทาสคนใช้หรือกรรมกร ย่อมรู้ว่าการงานที่เขาเหล่านั้นทำแล้วและยังไม่ได้ทำย่อมรู้อาการของคนภายในบ้านผู้เป็นไข้ว่าดีขึ้นหรือทรุดลง ย่อมแบ่งปันของกินของบริโภคให้แก่เขาตามควร สิ่งใดที่สามีหามาได้จะเป็นทรัพย์ข้าวเงินหรือทองย่อมรักษาคุ้มครองสิ่งนั้นไว้ และไม่เป็นนักเลงการพนัน ไม่เป็นขโมยไม่เป็นนักดื่มไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศ เป็นอุบาสิกาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ เป็นผู้มีศีลงดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทและการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้มีการบริจาคมีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกทาน อนุรุทธะ มาตุคามประกอบด้วยธรรม8ประการนี้แลเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่ามนาปกายิกา สุภาพสตรีผู้มีปรีชาย่อมไม่ดูหมิ่นสามีผู้หมั่นเพียรขวนขวายอยู่เป็นนิจ เลี้ยงตนอยู่ทุกเมื่อ ทั้งให้ความปรารถนาทั้งปวง ไม่ยังสามีให้ขุ่นเคืองด้วยถ้อยคำแสดงความหึงหวง และย่อมบูชาผู้ที่เคารพทั้งปวงของสามี เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้าน สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ประพฤติเป็นที่พอใจของสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ นารีใดย่อมประพฤติตามความชอบใจของสามีอย่างนี้ นารีนั้นย่อมเข้าถึงความเป็นเทวดาเหล่ามนาปกายิกา เทวดาเข้าถือเอาพื้นที่ อานนท์ใครหนอจะสร้างเมืองในปาตลิคาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สุนีทะและวัสการะอำมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐ จะสร้างเมืองปาตลิคามเพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชี อานนท์สุนีทะและวัสการะอำมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐ จะสร้างเมืองในปาตลิคามเพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชี ก็เปรียบเหมือนท้าวสักกะทรงปรึกษากับพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ในที่นี้เราได้เห็นเทวดาเป็นอันมากนับเป็นพันๆเข้าถือเอาพื้นที่ในปาตลิคามด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่เข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใด จิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ผู้มีศักย์ใหญ่ก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น เทวดาชั้นกลางเข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใด จิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ชั้นกลาง ก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น เทวดาชั้นต่ำเข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใด จิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ชั้นต่ำก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น อานนท์ที่นี้จักเป็นที่อยู่อันประเสริฐเป็นทางค้าขายเป็นนครอันเลิศชื่อว่าปาตลีบุตร เป็นที่แก้ห่อสินค้าแต่นครปาตลีบุตรจักมีอันตราย3ประการ คือไฟน้ำหรือการยุให้แตกพวก เหตุให้ได้ความเป็นจอมเทพ ภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน เป็นมานพชื่อว่ามคะ เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวมฆวา ภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อนได้ให้ทานมาก่อน เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวปุรินทะ ภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อนได้ให้ทานโดยความเคารพ เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสักกะ ภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้ให้ที่พักอาศัยเพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าววาสวะ ภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อนย่อมทรงคิดเนื้อความได้ตั้งพันโดยครู่เดียวเพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสหัสนัย ภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อนทรงมีนางอสุรกัญญานามว่าสุชาเป็นประชาบดี เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสุชัมบดี ภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อนเสวยราชสมบัติเป็นอิสราธิบดีของเทวดาเหล่าดาวดึงส์เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าเทวานมินทะ ภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อนได้สมาทานวัดบท7ประการบริบูรณ์ เพราะเป็นผู้สมาทานวัดบท7ประการจึงได้ถึงความเป็นท้าวสักกะ วัดบท7ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ เราพึงเลี้ยงมารดาบิดาจนตลอดชีวิต เราพึงประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลจนตลอดชีวิต เราพึงพูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิต เราไม่พึงพูดวาจาส่อเสียดตลอดชีวิต เราพึงมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินอยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการแจกจ่ายทานตลอดชีวิต เราพึงพูดคำสัตย์ตลอดชีวิต เราไม่พึงโกรธตลอดชีวิต ถ้าแม้ความโกรธพึงเกิดขึ้นแก่เราเราพึงกำจัดมันเสียโดยฉับพลันทีเดียว การบูชาเทวดา ตรัสแก่สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ ภายหลังจากที่พระองค์ได้ฉันของเคี้ยวและของฉันอันประณีตที่ทั้งสองได้ถวายด้วยมือของตนแล้วด้วยคาถาว่า บุรุษชาติบัณฑิตย่อมสำเร็จการอยู่ในประเทศใด พึงเชิญท่านผู้มีศีลผู้สำรวมและประพฤติพรหมจรรย์ให้บริโภคในประเทศนั้น ควรอุทิศทักษิณาเพื่อเทวดาผู้สถิตอยู่ในที่นั้นๆเทวดาเหล่านั้นอันบุรุษชาติบัณฑิตนับถือบูชาแล้วย่อมนับถือบูชาตอบ แต่นั้นย่อมอนุเคราะห์บุรุษชาติบัณฑิตนั้นประหนึ่งมารดาอนุเคราะห์บุตร บุรุษผู้อันเทวดาอนุเคราะห์แล้วก็ย่อมเห็นความเจริญทุกเมื่อ การบูชาที่จัดเป็นการบูชาอย่างสูงสุด อานนท์เธอจงจัดตั้งที่นอนระหว่างต้นสาละคู่มีศีรษะทางทิศเหนือเราลำบากกายนักจักนอน ประทับสีหไสยาแล้วมีอัศจรรย์ดอกสาละผลิผิดฤดูกาลโปรยลงบนพระสรีระ ดอกมันทารบจุนไม้จันทน์ดนตรีล้วนแต่ของทิพย์ได้ตกลงและบรรเลงขึ้นเพื่อบูชาตถาคตเจ้า อานนท์การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ที่ได้รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วไม่ อานนท์ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาใดประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์เพราะฉะนั้นเธอพึงกำหนดใจว่า เราจักประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ดังนี้